ครับผมสิเบกไกรศรีคิดนอกผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนหนองขมารวิทยาคม ตอนนี้โรงเรียนเรากำลังปรับภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์หนึ่งเดียวในองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งผู้บังคับบัญชาระดับสูงก็คือท่านนายกภูสิทธิ์เล็กวนากร ท่านให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนโรงเรียนหนองขมารวิทยาคม ให้มีความ ภูมิทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็สนับสนุนด้าน วิชาการด้านงบประมาณ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเน้นเรื่อง การท่องเที่ยวและกีฬา เพราะฉะนั้น ทางโรงเรียนหนองขมารวิทยาคม ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ก็กำลังพัฒนาให้เกิด การเปลี่ยนแปลงที่เป็นทิศทางที่พัฒนาขึ้น
สวัสดีค่ะ โรงเรียนหนองขมารวิทยาคม ตอนนี้กำลังปรับภูมิทัศน์ เชิญไปดูกันได้เลยค่ะ
ผู้ชนะจัดสวนหน้าโรงเรียนครั้งนี้มีรูปแบบการจัดสวนยังไงบ้างครับ
แบบ จัดสวนในแบบ เขาเรียกว่า หลายแบบรวมกันค่ะ ง่ายๆ มองสบายตา แต่ก็ยัง มีลูกเล่นคือเอาสีสัน ต้นไม้ สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน ดอกขาวดอก ม่วง ค่ะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือจัดแบบสบายตาค่ะ
แตกต่างกันยังไงระหว่างก่อนจัดกับหลังจัดครับ
มันแตกต่างกันมากนะคะ แล้วก็มันสร้างบรรยากาศให้นักเรียนมีความรู้สึกว่า อยากจะเข้ามา อยากจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ อยากจะ present ตัวเองว่าเราเป็นลูกหนองขมานเราเป็นลูกของน้ำเงินเหลือง อันนี้มีความคิดว่า มันเป็นจุดที่ทำให้นักเรียนมีสถานที่พักผ่อน อีกสถานที่หนึ่งได้เลยค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนก็มีส่วนร่วมในการจัดสวนครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ใช่ อันนี้คือเยี่ยมมากเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเด็กเขานักเรียนเขาได้มีทักษะเพิ่มขึ้น จากที่เขาไม่เคย ได้สัมผัสในการทักษะเกี่ยวกับการจัดสวนเลย ไม่เคยรู้ว่าเนี่ยคือหญ้าอะไร ตอนนี้เขาก็รู้ว่านี่คือหญ้าอะไรหญ้านวลน้อย มันมีสรรพคุณ มันมีคุณสมบัติคือมันทนแดด อันนี้เขารู้จักว่าเป็นชื่อต้นไม้สุภโชค อันนี้คือต้นอะไรเขารู้ อันนี้ก็คือเขาได้ทักษะไปเพื่อที่จะใช้ในอนาคต แล้วก็ได้เป็นการ ฝึกความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการปลูกนะครับ เรามาคุยกับ มือฉมังของเรานะครับ เดียว่าไงลูกเหนื่อยไหม
ไหนครับ
เหนื่อยครับผม ชอบการปลูกต้นไม้ไหม
ชอบครับ
อ๋อดีใจไหมที่จะมีหน้าโรงเรียนสวยๆแบบนี้
ดีครับ
ไถรถไถยากไหม
ไม่ยากครับ
โอ้ถ้าอยากเรียนรู้การปลูกต้นไม้การไถรถพวกนี้นะครับ มาปรึกษากับเดียได้นะครับ ที่โรงเรียนหนองขมาวิทยาคมครับ
อีกอันหนึ่งเลยก็คือทำให้นักเรียนมีความ จิตอาสาเสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนรุ่นน้องหรือว่ารุ่นพี่ในโรงเรียนต่อๆไปค่ะ
ดีใจไหมที่จะมีหน้าโรงเรียนสวยๆแบบนี้
ดีใจค่ะ สวยขึ้นค่ะ
ครับนี่คือโฉมใหม่ของโรงเรียนหนองขมารวิทยาคม ภูมิทัศน์สวยงาม ติดถนนเส้นหลักระหว่างอำเภอคูเมือง พุทธไทยสงฆ์ ทางพาดอำเภอสตึก ติดชายแดนกับ อำเภอลำธเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ภูมิทัศน์สวยงามมากอยู่ติดถนนใหญ่ โรงเรียนหนองขมานวิทยาคม สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกภูสิทธิ์เล็กคุณากร แล้วก็ท่าน รองนายกเสริมศักดิ์ทองศรีท่านรองนายก ยุทธชัยพงษ์พนิษฐ์และท่านปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือท่านเศรษฐพรเบญจศรีรักษ์แล้วก็ ท่านรองปลัดทวีศักดิ์เล็กสุด ให้การสนับสนุนโรงเรียนหนองขมานวิทยาคม และในอนาคต เรา จะจัดหลักสูตรพิเศษมีด้านสุนทรีภาพด้าน ดนตรีนาฏศิลป์และก็มีความเป็นเลิศด้านกีฬา